โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Solo Leveling Arise ในคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูข้อมูลที่เคยมี spoil หลุดตั้งแต่ปี 2023 ตอนที่มีการทดสอบรอบแรกของเกาหลีนั่นเองนะฮะว่ามีตัวละครอะไรเนี่ยหลุดมาบ้างตอนนั้น ซึ่งถ้าเทียบกับปัจจุบันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวละครที่เคย CBT เนี่ยเยอะกว่ามากๆเลย และก็ต้องบอกก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีแค่ gameplay ของตัวละครหลุดที่เป็นตัวของชาเฮอินใช่ไหมอาจจะมีตัวของแบ็กยุนโฮร่างเสือ แล้วก็จะมีตัวของน้อง mage น้ำแข็งที่มีตัว gameplay จริง ๆ แล้วที่ผมเอามาให้ดูก่อนตอนคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าในครั้งเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งที่เป็นภาพหลุด spoil ตั้งแต่ตอน CBT แล้วกันนะว่าเขาเล่นแล้วมันมีตัวละครอะไรบ้างนะครับเนาะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตัวเกมใน Solo Leveling Arise เนี่ยมีตัวละครทั้งหมดเนี่ยในตัวของ Official อยู่ที่ประมาณ 20 ตัวละคร แต่อยู่ในเกมแค่ 19 ตัว เพราะว่าขาดชาเฮอินนะครับผมคิดว่าตัวละครนางเอกเนี่ยน่าจะเข้าเป็นตัวละครตู้ rate ตัวต่อไปแน่นอน แล้วคราวนี้เรามาดูครับ ตัวที่เป็นตัวของหลุด spoil ตั้งแต่เกาหลีรอบแรกเลยนะครับต้องบอกก่อนว่ามีใครบ้างอังเดรครับ hunter ระดับชาติของอเมริกานะครับแล้วก็ตัวของ หัวหน้า สมาคม hunter ใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็ตัวของพ่อ SungJinwoo ใช่ไหมครับที่ยังไม่มาเนาะแล้วก็จะมี ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหม ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็น hunter ของฝั่งญี่ปุ่น ผมจำได้ตัวเดียวนะก็คือตัวเนี้ยเป็น hunter ของฝั่งญี่ปุ่นที่เป็นฮีโร่ rank S ของฝั่งนี้ แล้วก็แถวข้างล่างเนี่ยจะมีตัวนี้ที่เป็นตัวของเบ SungJinwoo นะที่ตอนไปไต่หอคอย100ชั้นน้องเนี่ยเป็นชั้น 20 ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมีน้องของพระเอกนะแล้วก็อันเนี้ยลูกศิษย์เข้ามาแล้ว แล้วก็ตัวของพระเอกร่างธรรมดา ซึ่งผมคิดว่าตัวของพระเอกร่างธรรมดาเนี่ยน่าจะนับเป็น tutorial ใช่ไหมประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าตัวละครที่ยังไม่เข้าเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะพอสมควรอยู่เหมือนกันนะและผมแบบโอ้โหตกใจตรงมันเอาอังเดรมาเลยอ่ะเพราะว่าตามเนื้อเรื่องอ่ะกว่าจะมาก็นานพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็พ่อ SungJinwoo อย่างเงี้ยก็นานอยู่เหมือนกัน แสดงว่าอาจจะต้องมีการอัปเดตไปเรื่อยๆอ่ะแสดงว่าตัวละครที่หลายๆคนรอเนี่ยบอกว่าเฮ้ยอยากได้อังเดรอ่ะก็มีนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่เขา CBT มาตั้งแต่รอบของเกาหลีปี 2023 เลยนั่นเองครับหลักๆคือจะประมาณนี้แต่ว่าตัวของ gameplay เนี่ยยังไม่มีนะต้องขอบอกก่อน gameplay ตัวละครที่ยังไม่เข้าแล้วหลุดมาเนี่ยจะมีตัวของชาเฮอิน จะมีตัวของแบ็กยุนโฮร่างเสือนะครับแล้วก็น้อง mage น้ำแข็งอ่ะ เหมือนไม่มีในนี้นะ น้อง mage น้ำแข็งอ่ะเหมือนไม่มีในนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่เขาอาจจะไล่มาเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ใช่พวกนี้ก็ได้ อาจจะเป็นตัวละครตัวอื่นหลักๆเลยเนี่ยถ้าเป็นตัวละครฮีโร่ rank S ตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งญี่ปุ่นก่อน อาจจะเป็นไอตัว หัวหน้ากิลที่มันเป็นแบบกิลที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยไอตัวที่ใช้ดาบซามูไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็ต่อจากตัวของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะไปเจออเมริกาอีกทีหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเอา hunter ของญี่ปุ่นมาก่อนตามไทม์ไลน์เนื้อเรื่องแน่เลย เพราะว่าถ้าเรามาดูดีๆเนี่ยนะครับไทม์ไลน์ที่เขายัดมาในตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะไทม์ไลน์ที่เขาจะยัดมาในตัวเนี้ย มันจะเป็นไทม์ไลน์ที่อัปเดตตามเนื้อเรื่องเป๊ะเลย สังเกตไทม์ไลน์เดือน 5 ตัวเกมเปิดอย่างเป็นทางการเนี่ยเขาจะเอาในส่วนตัวของ dungeon หอคอย100ชั้นที่เป็นชั้นที่ 50เนี่ยมาใช่ไหม ต่อจากนั้นเนี่ยเดือน 6เนี่ยจะเป็น dungeon raid High Orc ใช่ไหมต่อจากนั้นจะมีตัวของระบบกิลนะครับและต่อจากนั้นเนี่ยเดือนที่ 9เนี่ยจะมีในส่วนตัวของบอสหอคอย100ชั้น ราชาอสูรใช่ไหมต่อจากนั้นก็จะเป็น raid boss นะแล้วก็ต่อจากนั้นเนี่ยจะเป็น dungeon world boss นะครับขอย้ำว่า world boss นะเจอกันทุกคนนะครับเป็นตัวของ dungeon พิเศษ เนื้อเรื่องใหญ่เกาะเชจู ซึ่งเป็นราชามด ซึ่งไอตัว dungeon เนี่ยจะมีตัวของ hunter ญี่ปุ่นเนี่ยมาออกันเยอะมาก ผมก็เลยคิดว่า hunter ญี่ปุ่นน่าจะมาออกันในตอนนี้ เพราะว่านอกนั้นเนี่ยเราจะได้เจอแค่ hunter ของฝั่งเกาหลีแค่นั้นใช่ไหม hunter ญี่ปุ่นเนี่ยจะมาออกันในเดือนนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะอัปเดตตามไทม์ไลน์และหลายคนอาจจะรอโอ้โหอังเดรเนี่ยผมว่าน่าจะแบบ ปีหน้าคิดว่าน่าจะปีหน้าอัปเดตตามเนื้อเรื่องแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเกมที่เป็นพวกที่แบบเป็นนิยายอนิเมะหรือว่ามังฮวาอย่างเงี้ยนะถ้าเทียบกับ Black Clover คืออัปเดตตามเนื้อเรื่องแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยอังเดรก็อาจจะรอไปปีหน้า เราอาจจะได้เจอ hunter ของฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเร็วๆหน่อยก็เดือน 12 แล้วกันคิดว่าเนาะเพราะว่าหลายๆตัวละครเนี่ยมันก็อัปเดตตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะปลดล็อกแค่เดือนละตัว 2 ตัวอย่างเงี้ยล่าสุดก็นับรวมกันก็แค่แบบประมาณเท่าไหร่ประมาณ 10 ตัวประมาณ 9 ตัวแค่นี้เองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอไปอีกนานเหมือนกัน เพราะว่าถ้าอัปเดตมาเร็วคนก็เบื่อไม่มีเงินเติม อะไรก็ว่ากันไปหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ